สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะมาเล่าเรื่องความทรงจำยามเยาว์วัยนะคะ เราอยากรู้ว่ามีเพื่อนคนไหนเป็นเหมือนเราบ้างอะย้ายบ้านบ่อยมากเลย ตั้งแต่คลอดออกมาจากท้องแม่นะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย เราย้ายมากี่ที่บ้าง เรามาฟังดูกันไหมล่ะ แล้วเรามาบอกซิว่าใครย้ายบ้านบ่อยอย่างเราบ้าง เกิดที่โคราชอย่างที่เราเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น เกิดที่โคราชเสร็จพอได้3 เดือน คุณพ่อก็ไปรับกลับมา น่าจะไปอยู่แถวประชาชื่น จากประชาชื่นก็ย้ายไปอยู่บางพลัดที่ที่2ที่ที่3น่าจะโคราชนี่นะ จากบางพลัดก็ไปอยู่ดินแดง4ละ จากดินแดงก็ไปอยู่ห้วยขวาง5จากห้วยขวางก็ไปอยู่ศรีย่าน6จากศรีย่านก็อยู่สุทธิสาร7จากสุทธิสารก็ไปอยู่รามอินทราเป็น8จากรามอินทรานะ เราก็ไปอยู่กาฬสินธุ์ จากกาฬสินธุ์8ใช่ปะเป็น9นะ จากกาฬสินธุ์เราก็ย้ายไปเสนาเป็น10แล้วนะ จากเสนาก็ย้ายกลับมาคลองสามวาเนี่ยกี่ที่ละ ดูสิเพื่อนลองดูสิใครมีประสบการณ์เยอะอย่างเราอะย้ายบ้านบ่อยมากเลยย้ายไปย้ายมาไม่ได้อยู่ติดบ้านเลยย้ายไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะเสร็จแล้วป่ะเรียนก็เหมือนกัน อนุบาล1อยู่ที่หนึ่งจำได้เลยสมัยนี้ไม่รู้โรงเรียนนี้ยังอยู่ไหมอะแต่ว่าเราเรียนอนุบาล1ลาดประสงค์เก่าลาดประสงค์เก่าอยู่ตรงไหนอยู่แถวในตัวเมืองนู่นเนี่ยเด็กๆจำได้ว่าน่าจะอยู่แถวลาดประสงค์นั่นแหละลาดประสงค์ใหม่อยู่ตรงดินแดง2อะนะ3โรงเรียนเบญจโรงเรียนเบญจนี่เรียนถึงป.2 พอโรงเรียนเบญจได้มาก็อยู่ดินแดงแล้วก็ไปเรียนป.3 ป.4 ที่แถวฝั่งธนโรงเรียนบุรณวิทย์ป.5 ป.6 รุจิเสรีแถวสุทธิสารอาทิตย์เรียนลาดพร้าวโรงเรียนสตรีวรนาถม.ต้นเรียนที่โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรที่มีนบุรีแล้วก็ม.ปลายสาระที่เกษตรแถวเกษตรบางบัวแล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนมหาลัยไหนใครมาคอมเมนต์บ้างใครย้ายบ้านบ่อยใครย้ายโรงเรียนบ่อยไหนมาคุยกันซิมาเล่าให้ฟังซิแล้วเราจะเล่าเรื่องเล่าตอนเวลาปิดเทอมบ้างนะว่าของเราเป็นยังไงตอนนี้ฟังเรื่องพวกนี้ไปก่อน